พี่น้องพบกับ ดาวตลกน้องสาวหรือน้องกระโดดไทยเนกราบพร้อมด้วยน้องโป๊กลูกแม่ป้ายหรือคุณประกิตและก็น้องเป้วลูกแม่ฟาง น้องคุณปราบน้องคนโปรดน้องคุณปลื้ม น้องโน้ตบุ๊ก น้องกูเกิลน้องบิ๊กซี กราบขอบคุณนะครับสำหรับงานในคืนนี้เป็นงานประจำปีปิดทองไหว้พระ หลวงปู่พุทธเกศรนะครับเจ้าภาพครอบครัวคุณมาทองคำปิยทิศนายกเดชพงศ์ วชิระพงศ์เป็นผู้ติดต่อ
อ้าว ลูก นั่งก่อนนั่งก่อน นั่ง นั่งเร็วนั่งนั่งนี่นั่งนี่นั่ง อือจึ๊บจึ๊บเออมันสูงขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วเว้ย เออ เหนื่อยเว้ย อ่าแล้วทุกคนรักรักเอ่อป้องหน้าหน่อยป้องหน้าหน่อยป้องหน้าหน่อยเออ ป้องหน้าหน่อยป้องหน้าป้องหน้า ป้องหน้าเออดีสอนอะไรก็จำ สอนอะไรก็ทำไหนป้องหน้าที่ป้องหน้าป้องหน้าเออ ขุนโจรใจร้อนบ่อนทำลายเป็นเสือร้ายลือนั่น จังหวัดตำบลผมปล้นตะบันผมปล้นทั้งทานทั้งถ้วย แอบดักปล้นตรงทางเปลี่ยวๆตรงคนยืนเยี่ยวก็ปล้นปล้นแบบอับปรีปี้ปน ปล้นแม้แต่คนนอนป่วยนี่กำลังเล็งผลว่าจะปล้นโรงพักเพื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย
ขุนโจรใหญ่ใจกล้า ผมเกิดมาเพื่อปล้น ชอบไล่ล่าฆ่าคนผมเที่ยวบนเขาดัก ขอกูป้องร้องตะโกนว่าฉันเป็นโจรนะจ๊ะนะจ๊ะ
ผมเป็นโจรใหญ่ใครๆก็รู้ ผมชอบข่มขู่เข็นฆ่า ตำรวจก็คอยตามหา คอยไล่ล่าฆ่าหัวเมื่อวานไปปล้นในวัดมา ผมได้ลูกหมาสองตัว คุณโจรหัวโจกโลกก็ต้องจำ เป็นโจรชั้นนำแนวหน้า เมื่อวานเข้าเมืองมีเรื่องมาตกพัด ซ่าสูสี ชัดหนึ่งตัวนี้มันก็สี่คนนั้นจะตบตีต่อยกันฝุ่นกบ นี่พวกมันทั้งสี่ต้องวิ่งหนีตอนจบส่วนฉันยังสลบคาที่ สู้มาไม่น้อยไอ้เรื่องต่อยเรื่องตบสู้มาไม่น้อยไอ้เรื่องต่อยเรื่องตบผลลัพธ์ยังสลบทุกทีทุกที อาชีพปล้นผมคนโปรด ถ้าชอบสายโหดจัดให้ เดินตามพี่เต๋าเขาไป เดี๋ยวพี่ก็จะให้ขนม ส่วนตัวน้องคนนี้ ก็เดินตามพี่คนโปรด สวมบทเยี่ยมโจรโหดเพราะมีความสด เหมาะสมถ้าได้เงินมาให้เห็นจะขอไปเล่นบ้านหลวง มาดูลิเก ตัวเล็กๆมาฟังเสียงเด็กทุนน้อยร้องก็เก่งก็มีก่อยมึงปาดไม่ก้อยหลดเก่งฉันเล่นไม่ดีแล้วพวกแกอย่าละเพราะพวกแกอย่าปากกระเด้ง เออน้องน้องน้องไง
ร้องอะไรวะ เอาใหม่อีกเที่ยวหนึ่งดิอีกเที่ยวหนึ่งร้องใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อาเชิญอูบ๊ายบาย
เออ ร้องใหม่นี่ละครอื่นอ่ะมีเปล่า
คนนี้ก่อนจะเจอพยายามจะเรียนรู้เลย
<laughs> แล้วเราอ่ะเราอ่ะร้องปะ เราร้องไหม
กลาง
เออสิบนิ้วมโนสัมโมทนี
ตา
ด้วยสุนทรียรส
เอ้ย
ผมขออวยพรเป็นกรสด ให้ท่านทั้งหมดอย่านายแนง ข้าวของมันแพงเสียทุกประเภท แต่ศรรามน้ำเพชรไม่แพง เออดีพูดอะไรก็ทำ เออไปเร็วลงมาเร็วลงไปเร็วอ่าลงดีๆลงดีๆมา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 ลงมาเลย
เอาขอเวลานิดครับสำหรับฉากนี้นะครับ
เออ
เอารางวัลนะครับน้องมองด้วยครับเอา
ครับ
ว่าพี่พันดาว
อาฉากนี้ปกิจออกแล
เอาโชว์หน่อยแล้วเฮ้ยเฮ้ย
้ ว
เฮ้ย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 อ่ะ
โชว์ก่อนโชว์ก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับรางวัลมอบกับน้องเต๋านะครับใครจะให้เด็กๆก็
ครับ
ร้องเรียกได้เลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
เอารางวัลด้านหน้าเวทีนะครับขอเวลากันนิดนึงครับขอบคุณนะครับสำหรับฉากนี้ ขอบคุณนะครับ